กะลำนั่นเด้ปลูกจังได๋นี่
เอาแจวมา
อันนี้เด็กคือเป็นจังไดนี่
อันนี้หอมประเทศเกาหลีใต้ โอ้เดี๋ยวว่านหยิบมีดนะครับคนหนึ่ง โอเค
เสียบยังขั้นตอนต่อไปครับ
พี่มาพี่ทานพี่
เสียบยอดป่ะครับ
โอ้อันดับแรกการเลือกจริง อย่าให้อ่อนจนเกินไป
อืม
หรืออย่าให้แก่จนเกินไป
ขนาดนี้ได้มันบ่
คล้ายๆว่าแบบลักษณะนี้ก็จะแก่เกินไปนะครับเนาะถ้าแบบนี้อ่อนเกินไป
มีดง่าย
ให้มีลักษณะคล้ายๆนี่แหละนี่ เวลา มันบ่คือถ้ามันบ่คือการใช้มีดบ่หั่นต้องเป็นมีดคัตเตอร์เท่านั้น แบบนี้คือเป็นเชื้อราได้เขาต้องเปลี่ยนแผลใหม่นี่
อ่า
แบบนี้เดี๋ยวที่แรกเขา ให้เขามาเอาแผลนี่ก่อนครับ
เออเอา
เขาเบิ่งอันนี้ก่อนยอดเฮาเนี่ยซำใด
ที่ทางมดแดง
โอ้แผลมันนี่ให้มันใกล้เคียง เท่ากับหรือใกล้เคียง
อ่า
การเลือกยอดที่จะมาเสียบนี้
ใหญ่ก็ได้แต่ว่าจะน้อยก็ได้
ยินบ่การเลือกยอดที่จะมาเสียบนี่สำคัญบ่ต้องเป็นลักษณะแบบใด
สำ คัญห้ามอ่อนเกินไปหรือห้ามแก่เกินไปแก่เกินไปได้แต่ว่าอ่อนเกินไปบ่ได้แก่เกินไปมันสิอาจสิมันสิกันแตกยอดมันสิซ่า
อ่า
นี่แหละการเอาแผลมันนี่คือให้มันเท่ากับหรือใหญ่กว่าอย่าให้มันน้อยกว่าเงี้ยน้อยกว่ามันสิใส่บ่ได้คือกรีดข้างบนก่อน
มันสิซ่า
แล้วก็เฮากรีดเอาแนวมันซะก่อนที่แรกนะ เฮากาว่ามันซ้ำนี่เนาะเฮากาว่าเนาะกาว่าซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
อ่า
บัดนี้เฮาก็กรีดให้ลึกเลยบัดนี้ปรับมีดลงให้มัน สั่นๆมันจังสิเนี่ย
เวลาใช้มีดให้ระวังหน่อยเด้อ
ให้ระวังมืออย่าเอามือมาห้องไว้ ไอ้จังซี่ยังได้ก็บ่ถึงมือ
ห้องรถค่ะคือว่ามือเป็นต้นมะม่วง
มันบ่มีพี่น้องเด้มือมีดกับมือน่ะ
แต่คือว่ามือเป็นต้น
เฮาแกะเฮาแงะออกบางคนไปแงะเบิ่งอยู่เฮือนฮือ
อืมตายแท้บ่
มันคือบ่เป็นคือมันคือบ่เป็นคือเพิ่น
อ่า
มันกระแดงบางต้นเข้าใจบ่ครับมันกระแดงคล้ายๆว่าเฮาแกะจังซี่มันสิบ่เป็นเมือกมันสิบ่แกะบ่ออกนะ มันก็เลยบ่คือความคิด เวลาจับอย่าให้มือไปสัมผัสพวกนี้พวกตุ่มมันนี่
อ่า
บัดนี้เวลา ปาดเนาะ เฮาจับอย่าให้มันถือสิเวลาเสือนนี่ อย่าให้ห้ามขูดซ้ำแบบนี้ คือเทียเดียวได้เห็นบ่คือว่าเฮาบ่ได้คนบ่เข้าใจนี่
อืม อืม
มาลูบมันสิ
ปาดครั้งเดียว
แผลมันสิซ้ำนะครับเว้าไง
เออ
อืม
เอาเทื่อเดียว
เวลาปาดก็คือ
ตรวจครั้งเดียว
ปึ๊ดแบบนี้นะ
อ่า
นี่คือได้นี่
อืม
คันบ่ได้บางคนเอาจนจำแค่ไหนหัวหน้าว่าซั่นห้วยก็เอาทิ่มเลยเอาไหมมันสั่นปานนั้นเอาจนจำมือยังบ่ได้อยู่
อืม
อืม
พอเฮา
ถามเลยบัดนี้
นี่ให้มันยาวจักหน่อยนะมันสั่นได้บ่ได้
อืม
สมมุติว่า เฮาได้แล้วเนาะครับเนาะบัดนี้สมมุติว่าบางทีนี่มันอาจจะเสมอบ่เท่ากันนั่นบ่
อืม
แผลอันนี้ถ้าสมมติว่ามันไม่เท่ากันให้คิดด้านใดด้านหนึ่ง ห้ามเอาไว้กลางเพราะว่า เวลามันติดเนี่ยมันเกิดจากด้านข้างนี่ครับนี่มันติดจากข้างข้างขึ้นไป สมมติว่านี่ แบบว่า มันบ่เสมอบ่เขาต้องชิดด้านใดด้านหนึ่งนี่เสียบเข้าไปจังซี่นี่ วันนี้เขาก็ใส่เทปพัน
ตัดออกก่อนบ่
นี่แหล้วเรียนไปแล้วกับอุปกรณ์บ่มี
บางคน เข้าใจว่าเกษตรกรบางคน
น้อยก็ไปซื้อเอา
กลับไป
ซื้ออะไรเจ้าจะได้ไปซื้อกับอะไรเนาะใครจะเอามาให้
ลอง ยายสิบอกอยู่ฟัง ยายบ่มีอันนี้สมมติว่านี่55 บาทเนาะ กูบ่ซื้อดอกกูไปเรียนมาอันนั้น
ซื้อเลขว่า
ซื้อ 2 บาท
ยายเอ้ย
ซื้ออันถุงหมื่นน่ะ
แล้วก็เทปนั่น
ถุงห้อนน่ะนะ ถุงห้อนเอามาตัดเอาน่ะ
อืม
นี่
โอ้ยขายปากน้ำก็ได้หลายกว่าอันซื้อนะโอ้ย
ถามว่า สำคัญบ่การพันแพรสำคัญอย่าให้น้ำเขาได้
ขายปากน้ำก็ได้แต่ละร้อยคุณ แล้วบอกคือยายฮะ
ถ้าน้ำเขาได้เนี่ยมันสิเน่า
อืม
ถ้ามันติดเนี่ยคือ 14
โอ้ปิดเลย
โอเขียนมิดชิดเลยบ่นี่
โอ้ยห้ามให้น้ำเขาได้นี่
แล้วจักมือหัวหน้าไปเลย
ประมาณ14 วันครับ14 วันเนี่ยเขาสิเริ่มตาเขียวๆเขาสิเริ่มแตกออก เขาก็จะเฝ้าอันนั้น ประมาณ21 มื้อมันก็สิเขียวออกมาเขาก็มาแกะแล้วก็มาพันไว้นี่ มันแตกออกแล้วเขาก็ตัดนี่เลยนี่
โอ
มันก็สิ้แท่นทีนะครับบอกไง
เอาคือสิตัดพุ่นมันสิบ่นั่นบ่ยอดมันบ่ ยอดมัน
บอกแล้วเขาตัดมาห่อนนี่แล้วเขาก็ค่อยๆเขาก็จะเลื่อยแห้งตัวเนาะเขาก็อดค่อยๆจอด
อันนี้ อันนี้มันกิ่งใหญ่โพดอันนี้มันบ่มีอันนั้นเจ้าเข้าใจแน่
เราสาธิตให้เบิ่งซื่อ
บ่อันนี้ก็ได้คือกัน
บอก
ตัดปลายออก
ได้คือกันอันนี้แห้งไงอันแห้งเปลี่ยนไว้แต่ว่ามันอาจสิบ่สมดุลกันแต่ว่ามันสิใหญ่ไว้มันก็เป็นหน่วยไว้
มันสิป้องขึ้นบ่บุญ
โป่งขึ้นอันนี้คิดว่า
โอ้
90%
สักวันหนึ่งบ้าน
เขาตัดเนี่ยตัดจังไดครับเขาตัดนะครับ
ยังก็บ้านสามแก้วบ่ได้ไกลดอก
เวลาตัดนี่เคี่ยงอันตัวนี้เลยครับนี่
อ๋อ
เคี่ยงนี่แล้วตัวนี้มันสิแตกไปมันสิหุ่มกันถ้าสมมติว่างามันใกล้เคียงกันมันสิหุ่มกันไว้อันนี้
อ๋อ
คืองาแม่มันนี่ แต่ว่างาต้นแม่มันใหญ่ใหญ่กว่ายอดมันนะ
ครับ
มันก็อาจสิหุ่มซ่า ผมบอกม่วงผมนะ ผมบอกพักกระเดาผมเป็นพันบอกม่วงผมก็ลัก300ผมไม่ได้ซื้อ
ขายเนี่ยต้นเท่าไหร่
บอกม่วง
การ
สิไปขายเฮ็ดหยังผมสอนให้ก็ไปเฮ็ดเอาเองแล้วเนาะ
ยันมันบ่เป็น
บ่เป็นก็ บ่อยมันเฮ็ดง่าย
เห็ดจนเป็น
บ่ได้ยาก
เป็น
เห็ดจนเป็นนะครับ
ผมมื้อนี้ที่แรกผมก็
ม่วงสละทิมเลยบางม่วงต้นนั่นมันตายหมดโลด